อย่างว่า <laughs> อะไรวะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Happy Pam ค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ก็จะเป็นวันเกิดผู้ชายคนนี้ค่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ สิทำการซื้อไผ่นางนะคะ โดยการทำยังไงดีคะทุกคนบอกด้วยนะคะ ไม่เคยเซอร์ไพรส์ผู้ชายเลยค่ะ แล้วทีนี้แต่ว่าแพมมาก็จะแบบ อ่า เดี๋ยวแพมมาจะไปซื้อ คิดว่าน่าจะน่าจะได้เป็นของขวัญน่าจะได้เป็นกระเป๋าเงินนะคะ กระเป๋าเงิน เพราะว่ากระเป๋าเงินนางอ่ะก็เก่ามากเลยค่ะ นางใส่มาหลายปีแล้วตั้งแต่มาญี่ปุ่นแรกๆนะคะ ทีเนี้ยแพมก็เห็นสภาพเมื่อนั้นไปซื้อของน้ำกันนางก็บอกว่า อุ๊ยเธอเราอยากได้กระเป๋าเงินไหม แต่ว่าแพมก็เอ๊ะเออแกคิดในใจเออวันใกล้ใกล้จะวันเกิดนางแล้ว แพมก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะซื้อให้ แต่ว่าจะเห็นจะซื้อไผ่ก็เลยบอกนางไปว่าเอ้ยมันโมงามอย่าเพิ่งซื้อ ตอนนี้เดี๋ยวให้รอให้มันแบบงามๆก่อนมีอะไรที่ถูกใจก่อนค่อยจะซื้อนะ ที่จริงแล้วก็ว่าจะเออเซอร์ไพรส์นางในวันเกิดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้นาง เราแพมกสิกลับมาแพ็คของขวัญไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปซื้อของขวัญกันเลยค่ะ
กลับมาถึงที่ซื้อของแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะว่าเขาจะได้ของเขาจะได้ของ ของขวัญเซอร์ไพรส์วันเกิดหรือว่าจะได้ของตัวเองนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ฮัลโหล มาหอดบ้านแล้วค่ะทุกคน อ่า ที่ได้มาก็คือเป็นกระเป๋าใบนี้นะคะ เราจะมาทำการห่อกันนะคะ ก็ได้กล่องมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีการ์ดนี้แล้วทำก็จะเขียนการ์ดอวยพรนะคะ มันก็จะเป็นปากกาสีหลายสีจะได้แบบดูสวยงาม อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่เขาซื้อมา แต่ว่าทางร้านเขาก็ห่อให้ ก็ก็สวยแหละ แต่ว่ายังไม่ถูกใจนะคะ แล้วก็จะทำการห่อใหม่แพ็คใหม่นะคะ ก็จะแบบมีถุง ห่อแบบนี้นะคะ น่ารักนะคะน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ
จ้าเดน เราเขียนการ์ดเสร็จแล้วค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะอวยพรอะไรนะคะ ก็เขียน ใส่ในนี้แล้วนะคะ มาดูว่าคนเดินเซอร์ไพรส์จะ เป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้น การ์ดนี้น่ารักมากอ่ะ ชอบหมีพู ชอบชอบ แล้วเราก็ เอามาใส่ ซองแดง เสร็จแล้วค่ะ แทนแทน สำหรับของขวัญวันเกิดเซอร์ไพรส์ผู้ชาย อะไรนะ แทนแทนแทนคืออีหยังอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ้วน
เออกระเป๋าตังค์ ได้พอดีเลยอ่ะ
ชอบไหม
ขอบคุณครับ
เอาจับมาดูว่ามันมันถูกไหมถูกใจไหม
กระเป๋าเงินล้านนะเนี่ย
โอเคครับ
ขอบคุณนะ
ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แก่แพมด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย